คุณร้องไห้ได้นะครับ
อุ้ย
ถ้าคุณเสียใจ ผมเป็นหมอที่ดูแลคุณระวีวัน
อุ้ยแล้วเป็นหมอเหรอ
ใช่
เก๋สิ
หมอ
ฮะ
ไม่ไม่ไหวแล้ว
คือคณะ
ในกรณีของผู้ป่วยระยะสุดท้ายผมคงต้องบอกว่า
นี่ไง
ไม่เป็นไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
น่าจะเป็นหมอแบบ
ฉีดยาให้ตายเหรอ
ใช่
ผู้เสียชีวิต
อ๋อเขาเป็นตำรวจอีกคน
ใครของพี่
เจเลอร์อะ
แม่ผมก็รักษาที่โรงพยาบาลนี้ แม่ผมก็เสียก่อนกำหนดเหมือนกัน
เอ้า
หมอกับตำรวจ
ไม่แต่ว่าโรงพยาบาลนี้มีเงื่อนงำปะ
การฉีดสารเข้าเส้นเป็นวิธีของการทำการุณยฆาตฆาตกรน่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล
ยังเจ็บอยู่ไหมครับ
อุ้ย
พอ
หรือเป็นเขาเหรอ
มีเบาะแสเพิ่มเติม
จะมีพลิกล็อกปะเนี่ย
การฆ่าใครไม่ได้ หมอกันไม่ใช่
เอ้า
ฆาตกรครับ
ขอบคุณนะทิวขอบคุณที่วันนี้คุณมาอยู่ข้างๆผม
อย่า
อุ้ย
โอ้โห
เฉลยแล้ว
เจเจต่อ
อย่าลืมหน้าที่พวกเรา
เจต่อ
รักษา
ต่อเจเจไม่ใช่เหรอ
เจนเหรอ
โอ้โหอย่างเงี้ยเจเจต่อ
อันนี้ถ้าตอนนี้เจเจต่อ
โอ้ยอะไรก็ได้ไม่รู้จริงแล้วอานงจะอยู่ไง
เฮ้ย
ขอไม่ปักโพ ไม่ปักโพ
มีแต่ภาพ
เฮ้ยเจเจต่อ
หรอแต่ครั้งที่แล้ว
นี่เหรอคนนี้เหรอ
แต่มันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่า
เปิดมาเป็นต่อปะเนี่ย
ทำอย่างนั้นกับคนไข้ตัวเอง
ฮะ
อุ้ยมีฉากนั้นเหรอ
ถ้าผู้อื่นทรมานต้องระวังโทษประหารชีวิต
ถ้าสมมติว่าเป็นผมขึ้นมาจริงๆนี่ผู้กองจะทำยังไง
ก็จับสิครับ
ใครมันหลอกใครกันแน่
ต่อเล่นเหมือนเป็นคนจิตเบาๆ
ไม่แต่เหมือนแต่เหมือนมันมันมันเหมือนคิดว่าต่อเป็นคนฆ่าแม่
แม่แต่ต่อก็เหมือนจิตเบาๆด้วย
ต่อก็แม่ตายที่โรงพยาบาลนี้เหมือนกัน
พอหน้าดู
แต่หน้าดู
โอ้ยแต่ตอนเอง
อะ
เร็วอยู่นะ
มากี่วันสองวัน
เดือนเดียวจบ
เดือนเดียวจบ
แสดงว่ามาสองวัน
เป็นไอ้นี่เลยเป็นบางกอกคณิกาเลยเดือนเดียวจบ
อุ้ยเร็วไปอ่ะ
ดีแล้วเดี๋ยวพวกเราหัวใจวาย
หรือถ้าอีกอีกอย่างหนึ่งอะต่อมันอาจจะเป็นหมอที่รู้สึกว่าคนถ้าคนไข้ป่วยมาก็ไม่จำเป็น
เออ นี่ก็คิดเหมือนกันเพราะว่าชื่อมันคือการุณยฆาต
ไม่แต่เมื่อกี้แม่เป็นคนพูดเองว่าแบบแม่ไม่ไหว
เออแม่ไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็มีความเป็นไปแต่ยังแต่ถ้ามันยังไม่ถูกกฎหมายก็มีก็ต้องดูว่า jailer จะทำไงถ้าตอบเป็นคนนั้น
แต่ว่าการที่เขาพูดไม่ไหวแล้วมันต้องเป็นการเซ็นก่อนไหมพี่แนท
ใช่ มันต้องเซ็น
แต่ที่ประเทศไทยไม่มีการ
ประเทศไทยไม่มีการุณยฆาตไง
เซ็นไม่ได้
ก็เลยต้องแอบลักลอบ
อ๋อ
แต่คราวนี้มันมีศพคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ศพแค่ผู้ป่วย
ใช่ ไม่เพราะ
แต่คือมันเมื่อกี้มันมีตายในป่า
ใช่เขาเขาใช้คำว่าฆาตกรด้วย
ใช่
อ่ะคุณน่าดูจบ
คือเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
คือเป็นต่ออะไร
แต่ขอไม่ปักโพอ่ะ ขอดูก่อนละกัน
ต่อเล่นรั่วอยู่นะ
เดี๋ยวคิวเขา
เอ้า
ปักลงนะ
เอาเนี่ย
ไม่ก็มันก็มันในนั้นน่ะ
คือให้กูชิมไปเรื่อยแหละขี้จะแตกแล้วอะ
แล้วอารมณ์
แล้วกี้ทำไม แล้วกี้ทำไม
ตกใจเออตกใจแบบ
ไม่ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเล่นขนาดนี้
ใช่ ตอนแรกคิดว่าเบากว่านี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมี trailer อีกอันนึงมันไม่
ใช่ที่ไม่ได้แบบนี้เลย
โตแล้วเป็นได้อยู่
อันนี้ มาก ตาย ตายแน่
พี่แนทคนเดียวแน่
ตายแน่ แต่คือรู้ว่าแบบแรกอ่ะ ต่อเอ้ยเจเจต่อ
ไม่รู้
ยังไม่ปักค่ะ
รอดูก่อน รอดูก่อนเห็นไหมปะ